สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวัฒน์ ไพบูลย์วัฒนสกุล เกษตรกรอาชีพทำสวนไม้ดอกไม้ประดับ อายุ 38 ปี จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต ปัจจุบัน ผมดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลคลองใหญ่ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก การทำไม้ดอกไม้ประดับเริ่มต้นจากต้นตระกูลของผม อากงกับคุณย่าเป็นคนในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลคลองใหญ่ ทั้งสองท่านเป็นผู้ริเริ่มนำไม้ดอกไม้ประดับเข้ามาปลูกและจำหน่ายในพื้นที่คลอง 15 ตำบลคลองใหญ่ ส่วนผมก็เกิดมาในครอบครัวประกอบอาชีพทำสวน และจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับ ก็ได้เรียนรู้และช่วยเหลือครอบครัวในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับมาตั้งแต่เด็ก และสั่งสมประสบการณ์มาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 38 ปี จนมีพื้นที่ทำสวนไม้ดอกไม้ประดับในที่ดินของตนเอง 5 ไร่ เป็นโฉนดนส.4 ง แบ่งเป็นส่วนของทำสวนไม้ดอกไม้ประดับ 4 ไร่ และบ่อน้ำ 3 งาน ในการทำไม้ดอกไม้ประดับ ในส่วนของผม ผมจะทำต้นไทรเกาหลี คริสติน่า สนหอม และพุดสุประโชค ซึ่งการขยายพันธุ์ของผมจะใช้วิธีการปักชำใส่ถุงขนาด 2 นิ้วเรียงไว้ในโรงอบกล้าไม้โดยให้ถุงชิดติดกัน การใช้ชแลนพลาสติกสีดำพรางแสง เพื่อควบคุมความเข้มของแสงไม่ให้ต้นเหี่ยวเฉาและควบคุมความชื้นต่อการแตกรากของต้น ในส่วนของระบบน้ำผมใช้ระบบจ่ายผ่านหัวสปริงเกอร์แทนการเดินรถด้วยสายยาง และแรงงานคนในช่วงที่มีน้ำไม่พอเพียงในฤดูแล้ง ผมจะใช้น้ำจากบ่อน้ำที่ขุดไว้ในบริเวณพื้นที่สวนเพื่อให้ต้นไม้ได้รับน้ำอย่างเหมาะสม เรื่องการบำรุงดูแลรักษา ผมจะมีเครื่องพ่นยาเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการฉีดพ่นสารน้ำให้กับพืช ได้แก่ปุ๋ย ยากำจัดวัชพืช และยาฆ่าแมลง โดยเลือกชนิดที่มีฤทธิ์ตกค้างสั้นและสลายตัวเร็ว ไม่เลือกซื้อสารกำจัดวัชพืชที่มีพิษรุนแรง อีกทั้งผมยังใช้การถอนวัชพืชด้วยมือ เพื่อลดการใช้ยากำจัดวัชพืช ส่วนต้นไม้ผมก็ได้มีการตัดแต่งกิ่งอยู่เป็นประจำเดือนละ 1 ครั้ง เพื่อให้ต้นไม้ออกมาสวยงาม ในการวางต้นไม้แต่ละชนิดขึ้นอยู่กับขนาดถุงครับ ที่ผมทำจะมีขนาดถุง 4 นิ้ว 8 นิ้ว และ 10 นิ้ว ระยะห่างก็จะแตกต่างกันตามขนาดถุง การจำหน่ายผมมีหน้าร้านจำหน่ายต้นไม้และวัสดุทางการเกษตรเป็นของตัวเองด้วย ชื่อร้านแต้วเตี้ยคลอง 15 ซึ่งในช่วงแรกผมพบปัญหา คือไม่มีลูกค้าประจำ เนื่องจากไม่สามารถแยกลูกค้าออกจากร้านใหญ่ของพ่อและแม่ได้ ผมจึงพยายามขยายการจำหน่ายไปทางออนไลน์ ทาง Facebook และ TikTok จึงทำให้ผมมีลูกค้ามากขึ้น นอกจากนี้ผมยังมีการผลิตดินผสมพร้อมปลูก ชื่อบ้านดินดี ซึ่งเป็นดินที่เหมาะแก่การปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อลดต้นทุนจากการซื้อดินปลูกจากที่อื่น ถ้าพูดถึงรายได้เฉลี่ยต่อเดือนก็ประมาณ 30,000 บาทครับ และเมื่อปี 67 ต้นทุนการผลิตของผมก็อยู่ที่ประมาณ 161,650 บาท หักค่าถุง ค่าวัสดุปลูก ค่าขี้เถ้าแกลบ ค่าจ้างแรงงาน ค่าปุ๋ยเคมี สารเคมีกำจัดวัชพืชแล้ว ไทรเกาหลีคริสติน่า สนหอม และพุดสุประโชค เป็นพืชที่ปลูกได้ในหลากหลายพื้นที่ ทนแล้งทนฝน การดูแลการจัดการไม่ยุ่งยาก สามารถสร้างรายได้ทุกขนาดของทรงต้น สามารถจำหน่ายได้ตลอดทั้งปีครับ